เริ่ม
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆวันนี้เราจะมาดู โครเมียมนะฮะเมื่อเราใช้นานๆแล้วจะเกิดสนิมนะหรือขี้เกลือ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาของที่อยู่ในบ้านมาขัดนะคือนี่ยาสีฟันฮะของที่อยู่ในบ้านเราไม่ต้องซื้อนะฮะเดี๋ยวเราจะมาขัดนี่ฮะ อ่าเดี๋ยวเราจะทำการขัดให้ดูเริ่มแรกแล้วก็เอาน้ำให้เปียกๆสักนิดนึงอ่า แล้วเราก็เอายาสีฟัน เทไปเลย
นี่
ยาสีฟันละเลงนิดนึง
ขัดไปเลยนะครับ
เลงทั่วๆนะครับ
ขัดแล้ว
อ่าเรากำลังขัดอยู่ ระหว่างขัดเดี๋ยวจะเล่าประวัติเรื่องยาสีฟันให้ฟังด้วยอ่ายาสีฟันที่เราเห็นเห็นอยู่เนี่ยที่เป็นหลอดเนี่ย ดูไหมบริษัทอะไรเป็นบริษัทแรกที่ผลิตได้ อ่าให้ทายที่บริษัทอะไร
คอเกต อ่ะ
คอเกตเนี่ยเป็นบริษัทแรกเลยที่ผลิตยาสีฟันที่เป็นหลอด
ตรงนั้นก็ตามแบรนด์แล้วเนาะ
มีประมาณ ร้อยกว่าปีแล้ว อ่าเริ่มขาวนะนะ เราขัดไปทั่วๆ พอมันเริ่มแห้งเดี๋ยวเราเอาน้ำชโลมอีกสักนิด
นี่นะครับ น้ำ
นี่เห็นไหมคราบ คราบสนิมที่เกิด
ดำปิด
สารกัดกร่อนนะฮะ คือโครเมียมเราใช้นานๆมันจะเกิดสนิม นี่เราขัดง่ายๆเลยนะฮะไม่ต้องใช้แรงมาก เราขัดไป ใช้เวลาไม่เกินห้านาที เนี่ยเริ่มขาวแล้ว ขัดไปเรื่อยๆครับ
คือที่ขัดเนี่ยทำไมมันเงาได้อ่ะ
คือยาสีฟันเนี่ยมันมีส่วนผสมอยู่สี่ส่วนใหญ่ๆนะ มีฟลูออไรด์สารต้านการแพ้แล้วก็สารต้านการสะสมของหินปูน แล้วก็สารขัดฟันนี่เนี่ยตัวขัดเนี่ย
เอามาขัดสนิมนะ
อ่าตัวขัดนี่ มันสามารถมาขัดสนิมได้ที่เราขัดฟันให้ขาวๆเนี่ยฮะ นี่เราขัดไอ้ที่โครเมียมเนี่ยฮะเราขัดโครเมียมได้ทุกชิ้นในรถเราเนี่ยใช้ยาสีฟันเนี่ยง่ายๆไม่ต้องไปจ้างเขาขัดขัดเองครับ
อันนี้ก็
อ่าเริ่มขาวแล้ว
นี่นะครับ ก็จะเริ่ม
เริ่มเงาแล้วครับ
จะเริ่มเงาขัดไปเรื่อยนะครับผม ก็ตามภาพนี้นะครับ
ปกติที่เคยเคยเห็นเขาจะใช้เครื่อง เครื่องขัดนะ อันนี้เราอยู่บ้านเราไม่มีเครื่อง
งบน้อยมาอีกเช่นเคยนะครับ
นี่ใช้งบน้อยนะครับ ยาสีฟันที่เคยฝัด ไอ้เคยยาสีฟันที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี้ย ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง คือยาสีฟันเนี่ยประโยชน์มันเยอะนะ ไปขัดพวกเครื่องประดับก็ได้ แต่ที่เราขัดเราขัด สนิมที่ติดจากโครเมียม โครเมียมพวกนี้นานๆมันจะเกิดสนิม ทุกชิ้นนะฮะ สนิมมันเกิดจากการ ทำปฏิกิริยากับอากาศนะฮะ นานๆแล้วมันก็จะไอ้นี่
เช่นอะไรพวกขาตั้งรถนะนะ
ใช้นานๆแล้วเริ่มดำ นี่ขัดได้พอเริ่มแห้งแล้วก็เริ่มเอาน้ำ ชโลมสักนิดหนึ่ง นี่ได้เปียกหน่อย แล้วก็ทำการขัดต่อ นี่เราใช้เวลาไม่ไม่ถึงห้านาทีฮะ และ โอเคแล้วเริ่มเห็นผลแล้ว ง่ายๆครับเพื่อนๆเราขัดไปเรื่อยๆ
นะครับขัดต้องขยันขัดนิดนึงนะครับ
เริ่มเงาแล้วครับ
<laughs>
ขัดวนๆอย่างเงี้ยครับ โอเคใช้ได้เดี๋ยวเราเอาน้ำ น้ำสักนิดหนึ่ง
ชโลบ น้ำมาอีกเช่นเคย ปึ๊บ โอ้ย
โอเคเราจะมาขัดใหม่ อ่าอย่างนี้เห็นไหมเงาแล้ว ใช้ผ้า
โห
ใช้ผ้า หยาบๆนะเช็ด
อย่างวิ่งอ่ะ
ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อยาขัด ใช้ยาสีฟันของเราเนี่ย เงาแวบเลย เงาแวบเหมือนใหม่ไหม
เฮ้ย มันวิ่งจริงนะเนี่ย
เงาแวบเลย นี่สามารถทำได้ทุกคนนะครับ แค่มียาสีฟันโอเคคลิปนี้เราก็ทำให้ชมแค่นี้นะฮะ เดี๋ยวเรามีคลิปหน้าอย่าลืมช่วยกดติดตามให้เราด้วย เราจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ
ปึ๊บ